ยอดเบิ่งบักหลายบัดช่องปูแท้ๆคนเบิ่งอยู่6คนตอนนี้
อืม
เอาหัวก็สิเขาปูเพิ่นเขาไม่กินนี่
อืม
แต่ถ้า
กูไปหาอีพ่ออีพ่อไปหาพาลิน
เออ
จนต่างกำลังติดต่างที่แปลงท่านว่าท่าน
เออ
กูไปเพราะอาทิตย์พาลินเดี๋ยวนี้ขวมของ
ตกลงเป็นน้ำ พร พารวยหรือว่าเป็นน้ำ
เป็นอีพ่อพารวยนี่ล่ะ บาทอีพ่อพารวยไปทายฤาษีบาท
เออ
ฤาษีลูกคนว่า
เออ
เออ
เป็นพระบาทนี่
เออ
ทีแรกมันก็บ่คักแล้วทายตะขา
เออ
ทายเหมือนโตบาทบ่นั่นพระก็ได้สึกบาทนี่ ไปองค์ใดองค์อยู่ในน้ำกับฤาษีในน้ำก็ได้หนีอีกบาทนี่ มันเป็นน้ำอีพ่อนี่เห็นในพระสึก
อยู่กับไผเขาก็ได้ซื้อเบิดติ
เออทำซ้ำสุดท้าย
บัดมาทายปูเดินใส่เขาก็ด่าติ
มาทายกูเขาก็ด่าบ่มีเขาผู้ใดไปย่องกูจักเจีย พอเรียกกูก็ให้เรียกถือกแน่บ่ถือกแน่
เออ
ด่าแต่กูติปู
ด่าแต่กู
คันว่าอยากเสียเงินก็อย่าซื้อคันอยากได้เงินก็ซื้อว่าติ
มันบ่แม่นนี่ที่พรพาทุกข์
อ่ะ
จ้าปู
ถือว่าออกบ้านมื้อนี้หมานคักปู่
อืม
จากที่ว่าสิบ่คาดคิดว่าสิได้เห็นปู่อยู่นี่เด้นี่ปกติมาบ่ค่อยเห็นเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเพิ่นคนดังเพิ่นเดินสายตลอดได้บ่ว่างพี่น้องค่ะ
รถก็ขับเอาเอง
ค่ะ
บ่กวดแต่เงี้ยน่ะจงไปเขากวด
อืม
เขากวดของเขาออกเนี่ยไหนบ่ดี แต่กูกวดเขาจะบ่ได้กวดได้ปัด
มาพ่อปู่มื้อนี้สงสัยเฮาสิถือรางวัลที่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแม่
สาธุ
ข้าวเย็นอาตมาฉันไม่ได้นะ
ฉันได้ใจเขาห่อนบ่
ต้องอุ่นร้อนๆก่อน
เอาไว้เด้อปู่ว่าหยังก็ข้าวเย็นอาตมาสันบ่ได้
ข้าวเย็นมาม่าเย็นๆอาตมาฉันไม่ได้
อืม
ก็2 ทุ่มขึ้นไปนั่นน่ะ
อืม
หลังเที่ยงไปแล้วข้าวเย็นอาตมาฉันไม่ได้ ต้องอุ่นร้อนๆก่อนนะคุณโยม
อืม
ปานาไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัวใหญ่ๆปิ้งมาวัดแกงมาวัดก็ไม่เป็นไรนี่นะ
อืม
หลวงพ่อพระจันทร์ปูเดือนใจกินเองเนี่ยแซ่บแซ่บตัวมาเด้อ้
เอ ยคือสิแซ่บคักเนาะค่ะปู
แซ่บครับแซ่บเนี่ย
กว่าสิได้กินติปู อีน้อยๆนี่ก็ขอดีอยู่ติปูค่ะ
หน่อยกับอีหน่อยหน่อยไม่ยำเด็กไหม ขอแต่พระคาถา บอกเก็ตหนึ่งเขามากขอคาถาอัน เมียบดาเนี่ยปูไปว่า
เออ
มีบ่บัดนี้ปู่คาถาเมียบ่ดา มีบ่คาถาเมียบ่ดา
มีเห็นตัว
บ่โอ้เอา
เป็นอย่างเอียง
อืม
พระคาถาเมียบดา
ค่ะอืม
หาเงินหาทองให้มันใส่ซื้อรถมันจีมันอย่างไรก็ได้มันได้ผัวใหม่แต่มันเอาก็บดามันตัว
อืม ว้า
คาถาคาถาเมียบ่ด่า
คาถาเมียบ่ด่าเออ
เออคาถาเมียบ่ด่าเด้อพี่น้องเด้อ
หาเงินมันใส่ได้หลาย
อืม
จากที่พุ่ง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 
ทำไมมันลดลงอ่ะ
เรื่อยๆมากค่ะ
มันลงเท่าไหร่
เดี๋ยวไม่จะขึ้นเดี๋ยวไปดึงลงมาเป็นของความใต้เฟซบุ๊ก เดี๋ยวสิตัดต่อเป็นคลิปเรียว
พระได้สึกหมด แต่ว่าพระเล่าก็ได้หนีความเล่า บัดมาหากูกูที่ตื่นแล้วมันที่หนึ่งบาทกูรอเลยกูรอ
สาธุ
เนี่ยไป
กินเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยไม่บอกดูเลยมันที่แค้น เฮ้อ คือเก่านี่ละ ข่อยบ่ได้เป็นบ้าเด้อผู้ใดว่าข่อยเป็นบ้าข่อยเป็นปัวบ้าเงินหมู่เจ้าเด้อ
อืม
บ้าบ่บ้ามึงได้กินข้าวก็มีฮอดขันหาพุ่นน่ะเห็นบ่ แต่งขันหาจังกินข้าวได้ลองบางทีก็บ่ใหญ่เดือนได้ แต่หลวงพ่อเอาทั้งกินทั้งอันฉันทั้งข้าวเอาทั้งเงินเนาะข่อยก็เอาคือกันเอาทั้งเงินกินทั้งข้าวคือกัน
จังว่าเนาะปูเนาะ
จังบ่บาดบ่จังบักสังบ่บาด
กินเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นปู่คะ FC ว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวน้ำเด้อล่ะวันที่1 ตุลาเดี๋ยวพากันรวยรวยรวย
สาธุ
เดี๋ยวเขาสิว่าอยากเห็นไอ้หน้าพวกไอ้มันสาธุจังเลยได้
แม่น
กูละเงินตุ้มสาธุกูละเงินก้มไหวมันเหรอวะมันแบบแต่อย่างว่าตุ้มนั้นอีจ๋ากูเรียนใจ
พ่อใหญ่ของแท้อีหลีว่าซั่นปู่คะ พ่อใหญ่ของแท้ ของแท้จริงๆเลยค่ะพี่น้อง
พี่น้อง FC ปูเราเอาผ้าอันชันนอดข่าวออกเงินในเรื่องจริงที่เราบอก
เอาอ่ะแค่มันเอาอะไร
รหัส9ตัวแชร์ไปแล้ว
สาธุจ้ะปู่
รางวัลที่หนึ่ง
กดหัวใจแต่ว่ามันขึ้นเป็น
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่1 ตุลาคม เลขที่ออกอันนี้หัวหอมเด้อ อันนี้ข้าวเหนียว
สาวฟังเลขอยู่นะปู่
อันนี้ปลานิล อันนี้ตำบักฮง
ตีเป็นยังไง
แนทแนท เลขที่ออก 1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม
4
ไล่ไปหอด10
5
มันบ่ดิ
6 7 8 9 0อยู่ในนี่ละ6ตัวเสือโหลด
โอ้จัดไปสาธุ
ทั้งบนทั้งล่าง <laughs> หามเงยกูหลงฟังโดนหนึ่งว่ะเขาว่า กินจับกินใจกินใจพวกเงยกูหลงฟังโดนหนึ่งไม่ได้หนึ่งว่ะ
ด่าเลย
ด่ากูบอก หนูอย่าหยอกกูเลยทุกกินเขาไปเยี่ยมกูแกน กินเขาไปยังหยอกกูเนี่ย
ตอนแรกของลูกส่งอะไรไป
สาธุ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน ทั้งช่องปู่เรียนไส้ก็ดี กินข้าว กินข้าว อย่าบ่ได้กินเนี่ย จังมันสิมาบ่มา กูก็คิดอยู่ หุงข้าวซะบ่นอ กูว่า คือโดนเด้นอ กูว่า 4 ชั่วโมงผ่านไปยังบ่เห็นอยู่
มันโทรมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวโทรมาแต่กูตื่นขึ้น บ่ได้มาทำ โอเค ได้แม่เลยกินข้าว
พี่น้องอยากกินข้าวกับปู่บ่
อ่ะ นี่ละ บีบคอกูละตรงนั้น เอา <coughs> กินยำข้าวมันแล้ว แล้วก็จังกิน กินลงแล้วไปล้างหน้าล้างตาออก <coughs> โอ้ย กินข้าวไปได้มาใส่เวียกได้เลย สาธุ บ่ทันบอกมันสิบ่มีผู้เบิ่งช่อง หยอกมันซะก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 รางวัลที่ 1 มันอยู่หั่นละ เนาะ ใส่ตะเบียกกูเว้ย กินข้าวก็ได้กินดี
ตดออกไลฟ์สดเนาะ
เออ
มันจังวะ
ที่มา
มาบักนี่ มานี่
ที่มาของหัวปองๆ ตินี่ปู่
โอ้ แม่น อีฝุ่นมาก่อน พี่ขาวมาก่อนเลยเร็ว
จ้า
มาเตียงแต่บักเสี่ยงเมียงมันก็ยังแพ้บักหอยปะกะรอมาต่อบ่เห็นบอกพระจบฮอนด็อกเตอร์ผลสุดท้ายก็ได้สึกย้อนหีปะกะรุมาตีที่มาเตียงเพียงจึกจึกจำลิบเพียงนะ เอาว่าความจริงมันก็ไม่ได้ตัวแม่เอามันเกิดมาแต่ไสขนาด
ว่างไหนก็ปู ว่างไหนก็ปู
แต่ว่ามีหีมีควายมันสิได้เกิดบ่พ่อกับแม่บ่ได้สีกันมันสิได้เกิดบ่อีน้อย เนี่ย ไปจะไปเว้าทั่วทีปทั่วแดน แต่พ่อกับแม่บ่สีกันมันสิได้เกิดมาบ่คน เขาว่าค่อยบ่ดีเนี่ยเขาที่เอาเห็นบักคิกไปตั้งอยู่ร้านขายของดีว่าซั่น
เออ
ย้อนค่อยนี่ตัวมึงได้เกิดมากับค่อย ทุกไปบวชอยู่ห่างก็มีค่อยมันไปได้ตัดค่อยเจ๊กมันก็สอนลูกมันว่าอีนางเอ๋ย
เออ
ไปเล่งบักเล่งบามึงอย่าไปลงดงมึงจะไปเล่งกับหลวงพี่ลงดงได้ว่าซั่น
อืม
หัวลงลงสี่คงกับเปงในนั่นก็ยังมันก็ยังบอกลูกบอกเต้ามันอยู่
โอ้
เนี่ยคนฟังบ่เป็นซื่อๆกูบ่ได้เว้าไปทั่ว เพราะมันบ่ฤาษีเหนือโลกเด้
อืม
ข่อยป่วยให้เดือนไส้ บ่เห็นบ่น้องข่อยตัวไหนปูมาเด้อมาแล้ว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 บอกนาคว่ากูก็จอบเบิ่งคือกัน <laughs> ตะกี้ก็ว่ากูเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนบัดน้องกูเฮ็ดเป็นไปไงก็ถือของมันอีดีอยู่เด้หั่นออกงวดนี้ออกงวดหน้าก็มี <laughs> กูก็จอบเบิ่งน้องอยู่
มันว่าปู
กูบ่ได้ไปคิดไปหยังกูบอกมันไว้ซื่อๆฮอดมื้อกูสิลอยไปกินก้อยน้ำมันคือเก่านั่นล่ะ
นะ แม่นบ่ปู
น้องกูเนาะกูก็เรียนมานำกัน
ค่ะจ้ะ
ลูกศิษย์ลูกหาหาลางคนบางทีบ่เข้าใจว่าครูบาอาจารย์ผิดกันไทตูบ่ได้ผิดกันเด้อสูเด้อ
ค่ะ
จ้ะ
พอบอกพอฝากไว้น้ำสูนี่บ่ได้ผิดกัน
จ้ะ
ค่ะ
พ่อใหญ่นาคกับพ่อใหญ่หนูบ่ได้ผิดกันแต่ว่าถ้ากูกัดกันซื่อๆแต่กูบ่เป็นหมาแต่กูเป็นแมว กูเป็นหนู
มันเสือบ่ปู
บ่ <laughs> มาหากูบ่มีเสียมีแต่ได้กับได้
บ่
4450กระบะมาตนตนมาตาขายหน้าพอหน้าแมวสื่อรอดโทนนะโมนะโม เที่ยงเจอเจอเจอรวยรวยมันมันเต็งเต็งเก่งมันกระมาตวงขี้หึงขี้หวงขี้ห่วงขี้ไม่สบาย มันฉี่บ่ออกไปกินตำบักหุ่งก็บักนาวหลายๆเด้อมึงอย่ากินบักกอกเด้อขี้สิแลอ๋อละแม่อ๋อละแม่ปังโกแตมันกระมาต่อเอามันพ่อเด้อกูบ่ให้รู้พ่อเป็นไดได้คงกระมาตือ ไทยเฮียนนี่ก็ไปใส่มิดมีว่าบ่ทีสมาปิดประตูเปิดหน้าต่างก็ยังออกมาดูเปิดประตูออกมาดูผู้เว้าผู้เว้านี่มีเงินมีทองบ่หลายเจ้าถือเลขไหลหลาย64450เอามาปั่นข่อยน้ำเพียงเจอเจอนะโม764 765คือเก่ากูนั่นล่ะ